ของคนในครอบครัวและตัวเราด้วยค่ะ นี่ค่ะแค่นี้ค่ะ นี่ ผัดผักกาดใส่ไข่เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จ้า ผักกาดดองนะคะน้องๆก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ซอย บางๆไว้เรียบร้อยแล้วนะคะซอยเป็นชิ้นบางๆเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะแล้วก็ไข่วันนี้น้องผัด ผักกาดดองขนาดนี้นะคะน้องๆก็จะใช้ไข่3ฟองไข่เป็ดไข่ไก่รามตามชอบเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บค่ะ นะคะอันนี้น้องๆไปเพชรบุรีบ่อยๆผ่านเพชรบุรีบ่อยๆค่ะ น้องๆใช้น้ำตาลเพชรบุรีนะคะเพื่อความกลมกล่อมแล้วก็ กระเทียมซอยค่ะกระเทียมสับนะคะ แล้วน้องๆก็จะเพิ่มรสชาติด้วยพริกแดงซอยหน่อยหนึ่งค่ะพริกจินดาแดงนะคะอันดับแรกเนี่ยเราต้องต้มผักก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะน้องๆก็ได้ต้มผักกาดรอไว้แล้วค่ะนะคะที่เราต้องต้มผักกาดก่อนเนี่ยก็เพื่อหนึ่งนะคะถ้าหากว่าผักกาดดองเนี่ยเปรี้ยวเกินไปเนี่ยมันก็จะช่วยลดความเปรี้ยวลงนะคะและอีกอย่างหนึ่งผักกาดระหว่างที่เราผัดเนี่ยเขาก็จะมีความสุกไปก่อนนำร่องไปก่อนละก็ทำให้เราผัดได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ ลดความขื่นของผักกาดด้วยค่ะเอาละค่ะนี้นะน้องก็ต้มมาจนผักกาดสุกนะคะสักครู่หนึ่งละเดี๋ยวเราไปพักผักกาดกันเลยค่ะนะคะเอาไปสะเด็ดน้ำนะคะปิดแก๊สเลยจ้า นี่น้องก็ได้ผักกาดดองที่สะเด็ดน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะปั้นน้ำออกเล็กน้อยเพื่อให้แห้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จุดเตาเลยจ้า ใส่น้ำมันลงไปนะคะ อันนี้เราก็จะใส่น้ำมันมากหน่อยเพราะว่าเราผัดผักกาดดอง1จานนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว พอกระทะเริ่มร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า ผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอมนะคะ พอกระเทียมมีกลิ่นหอมเริ่มเหลืองดีแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะใส่ผักกาดลงไป ตอนนี้กระเทียมก็เหลืองแล้วค่ะ กลิ่นหอมเหลืองแล้ว เราก็ใส่ผักกาดลงไปเลยจ้า ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าผักกาดเขาจะสุกดีหรือเปล่า เพราะว่าเราได้มีการต้มน้ำไว้ก่อนแล้วนะคะ ผ่านขั้นตอนต้มมาก่อนละ นี่ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสค่ะ เบาไฟเลยนะคะ เบาไฟลงค่ะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะคะ นี่น้องก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยจ้า น้ำตาลปี๊บนะคะ ถ้ามีน้ำตาลทรายก็ใช้น้ำตาลทรายได้นะคะ น้ำปลาค่ะอย่าเพิ่งเค็มปรุงรสเค็มมากนะคะ เพราะว่าบางทีผักกาดดองเนี่ยเขาก็จะมีรสเค็มอยู่แล้ว เราก็ปรุงนำร่องไปก่อนค่ะ นะคะ ซอสหอยนะคะ เมื่อกี้ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะ นะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผัดให้เข้ากัน ทีนี้ขั้นตอนนี้นะน้องก็จะใส่น้ำลงไปหน่อยค่ะ น้องก็จะใส่น้ำลงไปหน่อยนึง เพื่อให้เครื่องปรุงเนี่ยเขาซึมซาบเข้ากับตัวผักกาดได้ดีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ชิมรสชาติได้เลย ชอบรสแบบไหนก็ลองชิมดูนะคะ รสชาติดีแล้วค่ะผัดผักกาดดองเนี่ยสำหรับน้องๆนะคะน้องๆจะชอบให้หวานนำหน่อยนึงค่ะ หวานนำเค็ม แต่น้องๆจะ เติมน้ำปลานิดนึง นะคะ แล้วก็ เพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึง อันนี้น้องใช้น้ำตาลทรายช่วยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วน้องๆก็จะตักผักเนี่ยนะคะผัดผักกาดเราเนี่ยพักไว้ก่อน นะคะ หลังจากที่เราพักผักกาดที่เราผัดไว้เมื่อกี้แล้วนะคะ เราก็ตั้งกระทะใหม่นะคะ เติมน้ำมันลงไป นะคะ นี่เราก็จะมาใส่ไข่ค่ะ นะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ กลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ แล้วก็ ต่อไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ นี่ แล้วก็ตีไข่ค่ะ นี่นะคะ ตีไข่แบบนี้นะคะ ให้เขาพอแตกๆค่ะ ให้แบบว่ามีไข่แดงกับไข่ขาวเขาเคลือบๆกันอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ พอไข่สุกประมาณนี้นะคะ 80% เนี่ย คือยังมีหน้าเยิ้มๆนิดๆนะคะ เราก็ใส่ผัดผักกาดเราลงไปเลย นะคะ ทีนี้เราก็แซะไข่ได้เลยค่ะ กลับไข่นะคะ ให้เขาคลุกเคล้า นะคะ เข้ากันดี เนี่ยแล้วเราก็จะมีน้ำขลุกขลิกหน่อยใช่ไหมคะพอเราใส่ไปอย่างเงี้ยไข่เขาก็จะดูดน้ำของผัดพอดีค่ะเขาก็จะแบบว่า เคลือบกันซึมซับไข่ก็จะมีรสชาติของน้ำผัดที่เราปรุงรสไปเมื่อกี้นี้ด้วยนะคะที่น้องทำแบบนี้เนี่ยเพื่อที่ไข่เนี่ยเขาจะเป็นตัวสวยไม่แข็งแล้วก็นุ่มไม่กระด้างค่ะทำแบบนี้นะคะแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะยิ่งเราต้มผักกาดไปก่อนแล้วนี่นะคะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เพิ่มอรรถรสนะคะในการกินด้วยโรยพริกไทยสักหน่อยนึงนะคะแล้วก็ใส่พริกจินดาแดง ที่เราทำความสะอาดหั่นชิ้นเรียบร้อยอย่าลืมนะคะก่อนปรุงอาหารทุกครั้งล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ นี่ค่ะแค่นี้ค่ะนี่ ผัดผักกาดใส่ไข่ดาวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องเทใส่จานเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้าผัดใบผักกาดดองใส่ไข่นะคะสีเขาก็จะออกเข้มนิดนึงเพราะว่าเราใช้แต่ใบนะคะไม่มีก้านเนาะแต่มันก็เป็นงาน reuse นะคะแทนที่เราจะทิ้งเนี่ยเราก็เอามาใช้ประโยชน์ให้เป็นกับข้าวได้อีกหนึ่งมื้อสำหรับครอบครัวเลยจ้า